พี่น้อง
Amazing บ้านก็มีแต่ของนั่นแหละเลย
เงียบเลยพี่น้องคะเงียบ
แล้ว
ใครจะเดิน
จริงๆ
ไม่มีเสียงใครคุยสักคน
ไม่มีแล้ว แต่เขามี
หมายถึงเขาข้าม
โรงแรม
แต่หนูไม่เคย ไอ้ที่ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วหนูก็มาวัดเอาทิ้ง มาทิ้ง
ถึงแล้วจ้า เราอยู่ริม พระองค์ใหญ่จ้ะ เราจะขึ้นไปไหวไหมจ้า
ไป
ไหวไหมจ้า
ไปที่แก
<laughs>
นะคะ เพราะว่า สำคัญที่สุดเลยทวยเทพทุกพระองค์ที่เราไปไหว้นะคะ ที่เกาะฮ่องกงแห่งนี้ ไม่มีองค์ใดยิ่งใหญ่เท่าพระพุทธองค์ นะคะ ที่อยู่เบื้องหน้าของเรา นะคะ องค์นี้คือองค์ยูไลฮุก นะคะหรือองค์พระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี่แหละ นะคะก็คือองค์ยูไรฮุกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่อให้ทวยเทพองค์ใดก็แล้วแต่ที่เราไปไหว้เราไปขอพรนะคะ ถ้าพระพุทธองค์ไม่ทรงเปิดทิศเปิดทางให้พรก็ไม่สำเร็จได้เช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่นี้ท่านที่ขึ้นมาถือว่านะคะ เราสมบูรณ์ในเรื่องของการมามูนะคะ นั่นก็คือเรามาไหว้จุดที่เขาเรียกว่าจุด นะคะ เวลาคำไหว้เนาะฟ้าต่อดินดินต่อน้ำนะคะ ฟ้าต่อดินก็คือฟ้าที่อยู่ใกล้กับดินที่สุด จุดนี้คือจุดที่เขาไหว้ฟ้าต่อดิน นะคะ ส่วนดินต่อน้ำคือจุดที่เราจะไปไหว้ที่รีเฮาส์ คณะเรามีไหม ไม่นะคะ เพราะฉะนั้นดินต่อน้ำก็คือจุดที่รีเฮาส์ นะคะ ตรงพระแม่กวนอิมริมทะเลตรงนั้นคือจุดที่เราจะไปไหว้จุดที่เป็น ดินต่อน้ำนะคะ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดินเราไหว้กันที่นี่ นะคะ 14 ชั้นบาดาลเราไหว้บอกกล่าวกันที่รีเฮาส์ เพราะฉะนั้นการเรามาตรงนี้คือครบสู่การมามูที่สุดแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านที่มาที่ถือว่าโชคดีสมบูรณ์ในเรื่องของการมูเราจะไม่ขอเงินหนึ่งตรงนี้ไม่ขอเงินจากพระพุทธองค์นะคะ นะคะ จะได้บอกบางคนขอให้ได้100 ล้าน 1,000 ล้าน นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มากับทัวร์แล้วกัน นะคะคนที่เขาไม่รู้เราไม่ว่า แต่มากับทัวร์มากับผู้รู้นะคะ ขออนุญาตว่าเราจะไม่ขอเงินจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะท่านละแล้วซึ่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวง นะคะ เงินท่านก็ไม่จับไม่ต้องแล้วนะคะขนาดเกจิอาจารย์หลายท่านที่เมืองไทยของเราท่านก็ไม่แตะเงินเพราะฉะนั้นเราจะเอาที่เรามา นะคะ สิ่งที่ท่านมีคือความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงเราจะขอกับทุกพระองค์ นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ลานวิหารพร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวข้าวจะเป็นคนพาไหว้พาขอนะคะ ความเป็นมงคลทั้งหลายทั้งปวงกับองค์ยูไลฮกองค์นี้เพื่อเป็นการเปิดทิศเปิดทางให้การมานะคะ ให้ท่านหนุนนำทุกคำวิงวอนทุกพรที่เราขอให้สำเร็จไว นะคะเชิญเลยค่ะ สวรรค์รับรู้
สวรรค์รับรู้
ทวยเทพรับทราบ
ทวยเทพรับทราบ
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้เดินทาง
ได้เดินทาง
ข้ามน้ำข้ามทะเล
ข้ามน้ำข้ามทะเล
มาจากเมืองไทย
มาจากเมืองไทย
หมายทิศชะตา
หมายทิศชะตา
ให้เป็นเศรษฐี
ให้เป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
อภิมหาเศรษ
อภิมหาเศรษฐี ขอเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา พระแม่ธรณี พระแม่คงคา จงเปิดทิพย์ จงเปิดทาง ให้ข้าพเจ้า ได้เข้าเฝ้าทวยเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณประเทศฮ่องกง ที่ข้าพเจ้า ได้มาเยือน จงช่วยเปิดทิศทาง ให้ทุกคำวิงวอน ทุกพรที่ขอ สำเร็จโดยง่าย จงสำเร็จโดยพลัน ด้วยปาฏิหาริย์ พลังแห่งองค์พุทธะ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระศาสดา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย บัดนี้ ข้าพเจ้า
มาน้อมรับพร
พุทธองค์ ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้ที่มี
สุขภาพที่ดี
ทั้งกายและใจ
หากแม้นมีโรคภัย ขอให้เจอหมอที่ดี ขอให้เจอยาที่ดี สุขภาพกายใจ อนามัยสมบูรณ์ ขอให้เป็นผู้ที่มี การงานที่ดี เจริญรุ่งเรือง คิดสิ่งใด สมปรารถนา เดินทางที่ใด แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ได้พบเงินหมื่น เงินแสน เงินล้าน นับทวีคูณ เดินทางไปที่ใด เงินไหลทอง ทองไหลมา ให้มงคลทั้งหลาย เกิดขึ้น
กับชีวิตของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
วินาทีนี้
วินาทีนี้
ต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
สำเร็จ
ยะสำเร็จ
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 เสร็จแล้วนะคะให้ทุกท่าน
สาธุ สาธุ สาธุ
ตามครั้งค่ะนี้นะคะ